ในนามขององค์การบริหารส่วน ตำบลหนองทะเลนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเพ็ญศรีเกบุตรนะครับที่ได้รับรางวัล การดูแลผู้สูงอายุดีเด่นประจำเขตที่ สิบเอ็ดนะครับนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่พี่น้องชาว ตำบลตำบลหนองทะเลผมขอเกริ่นนิดหนึ่งว่า สำหรับคุณเพ็ญศรีเกบุตรและคณะนะครับไม่เฉพาะที่การดูแลผู้สูงอายุคนพิการนะครับแล้วก็เรื่องราว Big Cleaning Day ในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการทำความสะอาดถือว่าเป็นแบบอย่างของกลุ่มอสมในตำบลหนองทะเลที่เรามีความภาคภูมิใจนะครับโดยการทำงานร่วมกับหน่วยงานองค์กรต่างๆไม่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านโดยเฉพาะกลุ่มสมและกลุ่ม สตรีทั้งหมดในตำบลหนองทะเลเราร่วมใจกันนะครับว่าทำอย่างไร ในการผลักดันไม่ว่าการดูแลผู้สูงอายุคนพิการอะไรต่างๆเราทำ ครบทุกรูปแบบซึ่งถือว่าเป็นนโยบายหลักของพวกเราที่จะมาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องราวต่างๆภายในสังคมที่มีปัญหาเราจะร่วมแก้ปัญหา ไปด้วยกันในโอกาสนี้ผมจึงขอขอบคุณนะครับไม่ว่าผู้นำท้องที่ท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะครับที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวหนองทะเลนะครับที่สร้างภาพสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเรามีความรักความสามัคคีนะครับเราร่วมกันทุกๆเรื่องนะครับที่เพื่อที่จะนำพาบ้านเมืองของเรานะครับสู่ความ สำเร็จในโอกาสต่อไปครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพ็ญศรีเกบุตรนะคะ เป็นอสมจากรพสตบ้านในไร่นะคะ ก็ มีความภูมิใจในการที่ดิฉันได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ก็ดิฉันก็มีตำแหน่งเป็น ซี จี อยู่อีกหนึ่งตำแหน่งของรพสตด้วยค่ะ ก็รางวัลที่ดิฉันได้รับนะคะ ก็คือรางวัลผู้ดูแลผู้สูงอายุดีเด่นระดับเขตนะคะ เป็นตัวแทนของเขตสิบเอ็ดนะคะ ในวันนี้ก็ ก็การทำงานของดิฉันนะคะ ก็ทำงานด้วยความด้วยความใส่ใจด้วยความ อยากที่จะทำและก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ ดิฉันทำงานเนี่ยทำงานเป็นทีม มีทั้งเพื่อนเพื่อนอสม มีทั้ง ซี จี มีทั้ง ซี เอ็ม และก็ที่สำคัญนะคะก็คือ ผู้บริหารของ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลนะคะ ท่านนายกสุกายจันโอนแล้วก็ท่านผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านในไร่นะคะ ท่านสุนีมาสวัสดิ์และก็ขอบคุณไปยังท่าน สาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดนะคะ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าการทำงานนะคะ ดิฉันไม่สามารถเก่งคนเดียวค่ะทุกคนต้องทำงานเป็นทีมคือทีมถ้าทีมแข็งแกร่งทีมเวิร์กดีงานก็จะออกมาดีนะคะก็รางวัลของดิฉันที่ได้รับในวันนี้นะคะก็เป็นของทุกๆท่านเพื่อนๆอสม ซี จี แล้วก็ท่านพี่น้องตำบลหนองทะเลทุกๆท่านนะคะค่ะขอขอบคุณค่ะ